สวัสดีครับ การเข้าเรียนสม่ำเสมอเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับการศึกษา
ใช่ค่ะ เป็นพื้นฐานเลย
แต่ว่าไอ้ปัญหาการขาดเรียนหรือ absenteeism เนี่ยอืมก็ยังเป็นเรื่องท้าทายใหญ่ ๆ อยู่สำหรับหลายโรงเรียนเลยนะครับ
จริงค่ะ เป็นกันเยอะมาก
วันนี้เราเลยจะมาเอ่อลงมาเจาะลึกแนวทางที่น่าสนใจมาก ๆ อันหนึ่งครับ จากโรงเรียนสิริธรรมวิทยา
ค่ะ
ว่าเขาเอ่อมีวิธีจัดการกับปัญหานี้ยังไง
ที่นี่น่าสนใจจริงค่ะ แล้วก็ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ค่อนข้างครบเลยนะคะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีทั้งเอ่องานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่เราไปดูกันมา แล้วก็มีผลสำรวจความคิดเห็นสดๆร้อนๆเลย
อ๋อ จากที่โรงเรียนเองเลย
ใช่ค่ะ จากนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็ครูที่สิริธรรมวิทยาเองเลยค่ะ แล้วก็ยังมีคู่มือแนวปฏิบัติจริง ที่คณะครูเขาเพิ่งพัฒนาขึ้นมาล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองค่ะ
โอ้โหครบเลยนะครับ เป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยก็คืออยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้น
ค่ะ
ว่าเอ่อโรงเรียนสิริธรรมวิทยาเนี่ยเขาเอาข้อมูลวิชาการมาผสมผสาน
เออ
กับบริบทของเขาเองที่เน้นเรื่อง well-being based on Islam นะครับ
สุขภาวะที่ดีบนพื้นฐานอิสลามใช่ค่ะ
แล้วมันกลายเป็นระบบที่ทำให้นักเรียนอยากมาโรงเรียนจริง ๆ ได้ยังไง
ค่ะ คือประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือการที่เขามองปัญหาขาดเรียนเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขขาดกี่วันวัน
อาหา
แต่เขาเชื่อมโยงไปถึงความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน
School belonging
ใช่ค่ะ school belonging ซึ่งไอ้ความรู้สึกนี้ล่ะค่ะ มันส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กโดยตรงเลย
อ๋อ มีงานวิจัยรองรับด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีหลายชิ้นเลยอย่างของ c a p p e n s ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เขาก็ชี้ชัดเลยว่า ความรู้สึกแปลกแยกเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยที่ทำให้เด็กไม่อยากมาโรงเรียน
ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกอย่างเดียว แต่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง อันนี้ก็สำคัญมากด้วยใช่ไหมครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ
เหมือนมีงานวิจัยเคยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
มีค่ะ อย่างของอากุชกับชิงเคอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็เน้นย้ำเรื่องนี้เลย ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยช่วยได้เยอะ
แล้วที่สิริธรรมวิทยาเขาเอาเรื่องพวกนี้มาปรับใช้จริงจังเลย เป็นกลยุทธ์เชิงรุก
ถูกต้องค่ะ อย่างระบบที่เรียกว่า Early Warning Systems หรือ อี ดับเบิลยู เอส นะคะ
ระบบเตือนภัยล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ที่ช่วยจับสัญญาณได้เร็วขึ้น แล้วก็มีการสร้างแรงจูงใจเชิงบวกหลายรูปแบบมาก ๆ เลยค่ะ
ผมว่ามีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยในบริบทของโรงเรียนนี้
ค่ะ
คือการดึงชุมชนกับมัสยิดเข้ามามีบทบาทสนับสนุนด้วย อันนี้ไม่ค่อยเห็นที่อื่นเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นจุดเด่นมาก ๆ ที่ทำให้แนวทางของเขามันมีมิติที่เอ่อลึกซึ้งขึ้นไปอีก
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ ก่อนดีไหมครับทำความเข้าใจธรรมชาติของปัญหาการขาดเรียนกันนิดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
จากข้อมูลงานวิจัยต่างๆ ผลกระทบมันชัดเจนอยู่แล้วเนาะ คือ
ชัดเจนมากค่ะ หลักๆ เลยก็คือผลการเรียนตกต่ำลงแน่นอน
อืม
และตัวนักเรียนเองก็จะรู้สึกแบบห่างเหิน แปลกแยก ไม่อยากมาโรงเรียน ไม่อยากเจอเพื่อน ไม่อยากเจอครู
และสาเหตุหลักๆล่ะครับ ที่งานวิจัยเขาชี้ชี้กันมาพอจะสรุปเป็นกลุ่มๆได้ไหมครับ
พอได้ค่ะ หลักๆ เขาจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่นะคะ
ครับ
กลุ่มแรกเลยคือปัจจัยส่วนตัวของนักเรียนเอง
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นอาจจะขาดแรงจูงใจในการเรียนไปเฉยๆ ไม่อยากเรียน หรือมีปัญหาสุขภาพกาย สุขภาพใจ หรือแม้กระทั่งความไม่มั่นใจในตัวเองเวลาที่อยู่ที่โรงเรียน
อืม อันนี้ปัจจัยภายในตัวเด็กเอง
ใช่ค่ะ กลุ่มที่ สอง คือปัจจัยทางครอบครัว
อ่าฮะ
อันนี้ก็หลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องการดูแลเอาใจใส่จากที่บ้าน ปัญหาเศรษฐกิจ การเดินทางมาโรงเรียนที่ไม่สะดวก
ครับ
และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ สาม ก็คือปัจจัยที่โรงเรียนเอง
โรงเรียนก็มีส่วน
มีส่วนค่ะ เช่น บรรยากาศในโรงเรียนอาจจะไม่เป็นมิตร ไม่ปลอดภัย หรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับครูหรือกับเพื่อนๆในห้องเรียน
พอพูดถึงปัจจัยที่โรงเรียนเนี่ยเอ่อมีงานวิจัยไหนที่ชี้ให้เห็นไหมครับว่า การแก้ปัญหาที่โรงเรียนมันสำคัญยังไงบ้าง
มีค่ะ อย่าง Attendance Work เขาศึกษาเรื่องนี้ไว้ เขาพบว่าแค่นักเรียนไม่กี่คนในห้องที่ขาดเรียนบ่อยๆ เนี่ยนะคะ มันส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ของเพื่อนทั้งห้องได้เลย
โอ้โห ไม่ใช่แค่กระทบตัวเอง
ไม่ใช่แค่ตัวเองค่ะ มันกระทบภาพรวมเลย นี่เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องมีระบบเตือนภัยล่วงหน้า หรือ อี ดับเบิลยู เอส ที่เราพูดถึงกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่ปัญหาของเด็กคนเดียวจริง ๆ แต่เป็นเรื่องที่กระทบกันไปหมด
ใช่ค่ะ เป็นโดมิโนเลย
แล้วแนวทางแก้ปัญหาอื่นๆล่ะครับ ที่งานวิจัยเขาแนะนำกัน มีอะไรที่สอดคล้องกับที่สิริธรรมวิทยาทำบ้างไหมครับ
มีค่ะ อย่างเวลคสันเขาก็ไปสำรวจมุมมองผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าการสร้างแรงจูงใจเชิงบวกเนี่ยสำคัญมาก
แรงจูงใจเชิงบวก
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดรายวันเลยยิ่งดี ควรจะมีระบบให้รางวัล ชมเชย นักเรียนที่มาสม่ำเสมอ
ไม่ใช่รอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยแก้
ถูกค่ะ ต้องป้องกันด้วย แล้วก็มีอีกงานวิจัยใน Frontiers in Education เขาก็ตอกย้ำเลยว่าโปรแกรมแก้ปัญหาขาดเรียนที่ได้ผลจริง ๆ เนี่ย ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลย
ทุกฝ่ายนี่คือใครบ้างครับ
ก็ทั้งครู ผู้ปกครอง ชุมชน ต้องทำงานร่วมกัน ต้องสื่อสารกันหลายๆช่องทาง แล้วก็ควรมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันด้วยค่ะ
ซึ่งฟังดูแล้วทั้งหมดนี้ก็เหมือนกับเป็นแนวทางที่โรงเรียนสิริธรรมวิทยานำมาปรับใช้อย่างจริงจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ครบเลย
ทั้งระบบ อี ดับเบิลยู เอส การสร้างวัฒนธรรมเชิงบวก การเน้นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็การทำให้การเรียนรู้มันมีความหมายกับเด็ก
ใช่เลยค่ะ เป็นการเอาแนวคิดดีๆ จากงานวิจัยมาทำให้มันเกิดขึ้นจริง ในบริบทของโรงเรียนเขาเอง
ครับ
ทีนี้เพื่อให้การลงมือทำมันตรงจุดจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แค่อ่านงานวิจัยอย่างเดียวนะคะ
อ่าทำอะไรอีกครับ
เขาลงไปสำรวจความคิดเห็น ความต้องการของคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ ทั้งนักเรียน ผู้ปกครองแล้วก็ครู
อยากรู้เลยครับว่า เขาถามอะไรกันบ้าง เริ่มที่ฝั่งนักเรียนก่อนเลย เป็นไงครับ
สำหรับนักเรียนนะคะ เขาถามค่อนข้างตรงเลยค่ะ อย่างเช่นถามว่ารู้สึกมีความสุขไหมเวลามาโรงเรียน
อืมคำถามดีนะ
ค่ะ แล้วก็ถามเรื่องบรรยากาศในโรงเรียน ว่าเป็นมิตรไหม ปลอดภัยไหม ชวนให้อยากมาเรียนหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ถามว่าได้รับกำลังใจคำชมจากครูบ้างไหม รู้สึกว่าครูใส่ใจหรือเปล่า แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ กับคุณครู ว่าคุยกันได้เปิดอกแค่ไหน มีปัญหากับใครไหม แล้วก็รู้สึกว่าที่บ้านเนี่ยสนับสนุนเรื่องการเรียนของเราไหม
โห เน้นไปที่ความรู้สึกบรรยากาศแล้วก็ความสัมพันธ์เป็นหลักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นปัจจัยภายในที่สำคัญมาก
แล้วเรื่องเนื้อหาการเรียนล่ะครับ ได้ถามไหม
ถามค่ะ ถามว่ารู้สึกไหมว่าสิ่งที่เรียนเนี่ยมันมีประโยชน์กับชีวิตจริงของเรา หรือมันจะเอาไปใช้ทำอะไรได้ในอนาคต
อ่าฮะ
แล้วเพื่อถามว่าตั้งใจเรียนไหม กิจกรรมที่โรงเรียนจัดให้สนุกหรือเปล่า อยากเข้าร่วมไหม วิธีสอนของคุณครูเป็นยังไง น่าสนใจเข้าใจง่ายไหม แล้วก็มีอะไรที่แบบจุดประกายให้อยากเรียนรู้ต่อยอดไปอีกไหม
ฟังดูครอบคลุมเรื่องการเรียนการสอนเลยนะครับ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือถามถึงสาเหตุที่ทำให้ขาดเรียนด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อันนี้ถามละเอียดเลย ถามถึงปัญหาคลาสสิกอย่างเช่น การเดินทางลำบากไหม มีปัญหาสุขภาพส่วนตัวอะไรหรือเปล่า ต้องหยุดเรียนไปช่วยงานที่บ้านไหม
ครับ
หรือแม้แต่ความรู้สึกแบบเบื่อ ไม่อยากมาโรงเรียนเฉยๆเนี่ยก็มีถามนะคะ
ถามตรงๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจด้วย คือเขาถามว่าถ้ามีทางเลือกให้เรียนออนไลน์ได้เนี่ยจะช่วยให้มาเรียนในระบบมากขึ้นไหม
โอ้คำถามนี้ทันสมัยมากเลยนะครับ สะท้อนยุคปัจจุบันเลย
ใช่ค่ะ อาจจะอยากรู้มุมมองเด็กๆเรื่องนี้
แล้วฝั่งผู้ปกครองล่ะครับ โรงเรียนอยากรู้อะไรจากมุมของพวกเขาบ้าง
ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องการสื่อสาร แล้วก็การรับรู้ข้อมูลต่างๆ ค่ะ
เช่น
เช่น ผู้ปกครองทราบข้อมูลการมาเรียนของลูกสม่ำเสมอหรือเปล่า ได้พูดคุยเน้นย้ำความสำคัญเรื่องการมาเรียนกับลูกบ้างไหม โรงเรียนแจ้งข่าวสารต่างๆ ให้ทราบดีพอไหม ติดต่อครูที่ปรึกษาได้ง่ายหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ถามถึงบรรยากาศที่บ้านด้วยค่ะ ว่าส่งเสริมการเรียนรู้ของลูกไหม มีมุมอ่านหนังสือให้ลูกไหมอะไรแบบนี้
รวมถึงถามถึงอุปสรรคที่บ้านอาจจะเจอด้วยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องการเดินทาง สุขภาพ
ใช่ค่ะ ถามเลยว่ามีปัญหาเรื่องการเดินทางหรือสุขภาพของน้องไหม แล้วก็ถามเรื่องการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน ความเห็นเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ถามถึงความพร้อมที่จะร่วมมือกับโรงเรียนในการแก้ปัญหา ถ้าลูกมีปัญหาการขาดเรียน
เป็นการพยายามทำความเข้าใจบทบาท แล้วก็มุมมองของผู้ปกครองให้รอบด้านที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะผู้ปกครองคือคนสำคัญมาก
สุดท้ายคือแบบสังเกตพฤติกรรมโดยครูที่ปรึกษา อันนี้ไม่ใช่แบบสอบถาม แต่เป็นการสังเกต
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนเครื่องมือให้ครูที่ปรึกษาใช้ประเมินนักเรียนในความดูแลของตัวเองอย่างเป็นระบบมากขึ้น
เขาสังเกตอะไรบ้างครับ
ก็ดูตั้งแต่พฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ เช่น มาสายบ่อยไหม ขาดเรียนโดยไม่แจ้งลามีหรือเปล่า มีปัญหาสุขภาพที่สังเกตเห็นได้ไหม มีอาการแบบไม่อยากเรียนเบื่อหน่ายไหม
อืม
ไปจนถึงเรื่องความสัมพันธ์ เช่น นักเรียนเข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาด้วยตัวเองไหม ผู้ปกครองเคยติดต่อมาเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่า การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนเป็นยังไง การตอบสนองต่อคำแนะนำของครู แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือการประเมินภาพรวม ว่านักเรียนคนไหนน่าจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ที่อาจจะมีปัญหาขาดเรียนเรื้อรังได้
โห พอได้ข้อมูลครบทั้ง สาม มุมแบบนี้เลย ทั้งจากตัวนักเรียนเอง ผู้ปกครอง แล้วก็ครูที่ใกล้ชิดเด็กที่สุดเนี่ย คงทำให้โรงเรียนเห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับว่าปัญหาและสาเหตุในบริบทของตัวเองจริง ๆ มันคืออะไรอยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลเชิงลึกพวกนี้ล่ะค่ะ คือวัตถุดิบชั้นดีเลย ที่ทำให้โรงเรียนสิริธรรมวิทยาสามารถออกแบบแนวทางปฏิบัติ หรือสูตรแก้ปัญหาของเขาเอง ที่มันตอบโจทย์แล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามทฤษฎีไปเรื่อยๆ
เยี่ยมเลยครับ งั้นก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาดูกัน ว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย โรงเรียนสิริธรรมวิทยา เขาสร้างสูตรแก้ปัญหาขาดเรียนของตัวเองขึ้นมายังไงบ้างนะครับ เริ่มจากระบบที่พูดถึงกันบ่อยๆก่อนเลย ระบบติดตามและเตือนภัยล่วงหน้า หรือ อี ดับเบิลยู เอส
ค่ะ ระบบ อี ดับเบิลยู เอส ของที่นี่นะคะ เขาพยายามทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณครูเลย
ทำยังไงครับ
ก็เริ่มจากครูประจำวิชาทุกคนค่ะ ต้องเช็คชื่อแล้วก็บันทึกการเข้าเรียนทุกคาบเลยค่ะ
ทุกคาบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อาจจะบันทึกผ่านระบบออนไลน์ของโรงเรียนที่เขาเรียกว่า InfoPro ซึ่งเป็นระบบสารสนเทศภายในอยู่แล้ว หรือบางทีอาจจะใช้สมุดบันทึกกลางร่วมกันก็ได้ค่ะ แล้วข้อมูลเนี้ยก็จะถูกส่งต่อให้ครูที่ปรึกษาประจำชั้น
แล้วครูที่ปรึกษาเอาข้อมูลนี้ไปทำอะไรต่อครับ
ครูที่ปรึกษาจะรวบรวมข้อมูลเป็นรายสัปดาห์ค่ะ เพื่อดูภาพรวมของนักเรียนในห้องที่ตัวเองดูแล
ดูแพทเทิร์นการขาด
ใช่ค่ะ ดูว่าใครเริ่มมีสัญญาณเสี่ยง เช่น ขาดเรียนถี่ขึ้นกว่าปกติ มาสายบ่อยๆ หรือว่าขาดเรียนติดต่อกันหลายวันโดยไม่มีเหตุผล
พอเจอคนที่เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ แจ้งผู้ปกครองเลยหรือเปล่า
ถ้าพบว่านักเรียนขาดเรียนเกิน สาม วันติดต่อกัน โดยที่ไม่มีเหตุผลแจ้งมาอย่างชัดเจนนะคะ โรงเรียนจะติดต่อผู้ปกครองทันทีค่ะ
ครับ
แต่ว่าหัวใจสำคัญกว่านั้นคือการนำตัวนักเรียนมาพูดคุยกันก่อน
ไม่ใช่เรียกมาตำหนิ
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาเน้นการให้คำปรึกษาเชิงบวกหรือ positive counseling
อ๋อ
คือเน้นทำความเข้าใจสาเหตุก่อน ว่าทำไมถึงขาด มีอะไรไม่สบายใจ กังวลเรื่องอะไร แล้วก็ช่วยกันหาทางร่วมกันค่ะ
เน้นช่วยเหลือกัน
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องด้วย ว่าสถานการณ์ดีขึ้นไหม ยังต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกหรือเปล่า
ฟังดูเป็นการเข้าถึงปัญหาที่เน้นความเข้าใจและการช่วยเหลือจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่การลงโทษหรือจับผิด
ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่าวิธีนี้ยั่งยืนกว่า
แล้วนอกจากการติดตามแบบ อี ดับเบิลยู เอส แล้วเนี่ย เรื่องของการสร้างแรงจูงใจล่ะครับ โรงเรียนทำอะไรให้นักเรียนรู้สึกอยากมาโรงเรียนเองบ้าง
อันนี้นี่เป็นอีกเรื่องที่เขาให้ความสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือพยายามเปลี่ยน mindset จากที่เด็ก ๆ รู้สึกว่าต้องมาเรียนเพราะเป็นกฎ ให้กลายเป็นรู้สึกอยากมาเรียนด้วยตัวเอง
ทำยังไงให้เด็กรู้สึกแบบนั้นได้ล่ะครับ
ก็ต้องอาศัยหลายอย่างประกอบกันค่ะ ทั้งการสร้างบรรยากาศในโรงเรียนให้มันดี ให้มันอบอุ่น ปลอดภัยน่าอยู่
ครับ
แล้วก็ต้องปรับรูปแบบการเรียนรู้ให้มันมีความหมายกับตัวเด็กมากขึ้นด้วย หรือที่เรียกว่า meaningful learning
การเรียนรู้ที่มีความหมายในบริบทของที่นี่หน้าตามันเป็นยังไงครับ
ก็อย่างเช่น เขาพยายามจะใช้การเรียนรู้ผ่านโครงงานที่นักเรียนสนใจจริง ๆ project based learning อะค่ะ
ให้เด็กได้เลือกทำโครงงานเอง
ประมาณนั้นค่ะ หรืออาจจะมีการใช้เกมมาช่วยในการสอน Game based learning เพื่อให้มันสนุกขึ้นไม่น่าเบื่อ
อืม อืม
แล้วก็พยายามเชื่อมโยงบทเรียนต่างๆ ให้เข้ากับชีวิตจริง หรือสิ่งที่นักเรียนใฝ่ฝันอยากจะเป็นในอนาคต เพื่อให้เขาเห็นว่าการมาโรงเรียนการเรียนรู้เนี่ยมันมีความหมายกับชีวิตกับอนาคตของเขาจริง ๆ นะ
มีตัวอย่างกิจกรรมหรือระบบที่เขาใช้สร้างแรงจูงใจบ้างไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ อย่างเช่น มีแคมเปญง่าย ๆ แต่ได้ผลดีนะคะ ชื่อมาเรียนครบมีรางวัล
ให้รางวัลคนมาครบ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นแค่เกียรติบัตรเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือของรางวัลเล็ก ๆ แต่ที่น่าสนใจมากคือ เขามีระบบ well-being points ด้วยค่ะ
คะแนนสุขภาวะ
ประมาณนั้นค่ะ เป็นคะแนนสะสมความดีด้านต่างๆ ที่โรงเรียนออกแบบขึ้นมาเอง ตามแนวคิด well-being based on Islam ของเขาเลย แล้วนักเรียนที่มาเรียนสม่ำเสมอก็จะได้แต้มนี้ด้วย
เอาไปทำอะไรได้ครับแต้มนี้
เอาไปแลกของรางวัลหรือสิทธิพิเศษบางอย่างได้ค่ะ แล้วก็ยังมีการประกวดห้องเรียนที่มาเรียนครบร้อยเปอร์เซ็นต์มีรางวัลให้เป็นรายเดือนเลย เพื่อสร้างบรรยากาศการแข่งขันเชิงบวกในห้องเรียนด้วย
กระตุ้นกันทั้งระดับบุคคลและระดับห้องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายชีวิตโดยตรง เช่น โครงการชื่อ โครงงานอาชีพผู้ประกอบการอิสลาม หรือเรียนรู้สู่อาชีพในฝัน
อืม น่าสนใจ
นอกจากนี้ก็ยังมีระบบรางวัลย่อยๆ อีก อย่างเช่น ดาวมาเรียนดีที่มอบให้นักเรียนที่มาสม่ำเสมอ อาจจะติดประกาศหน้าห้อง หรือบัตรสะสมแต้ม well-being ที่แยกออกมาจากระบบแต้มใหญ่ เอาไว้สะสมเฉพาะเรื่องการมาเรียนก็ได้ค่ะ
โอ้เน้นการให้กำลังใจ ให้แรงเสริมเชิงบวกเยอะมาก ๆ จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เขาเชื่อเรื่องพลังบวก
และบทบาทของครูที่ปรึกษาล่ะครับ นอกจากจะติดตามข้อมูล อี ดับเบิลยู เอส แล้วเนี่ยทำอะไรอีกบ้าง
ครูที่ปรึกษาที่นี่เขาเปรียบเสมือนโค้ชส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคนเลยนะคะ
โค้ชเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่ตามเช็คชื่อในระบบ InfoPro รายสัปดาห์เท่านั้น แต่ต้องคอยพูดคุย สังเกต ให้คำแนะนำช่วยเหลือแก้ปัญหารายบุคคลเลย พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ไว้วางใจกัน ให้นักเรียนรู้สึกว่ามีคนที่พึ่งพาได้จริง ๆ ที่โรงเรียน
เป็นระบบที่ดูใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็ความรู้สึกของนักเรียนมาก ๆ เลยครับ ทีนี้มาถึงอีกส่วนที่สำคัญมากโดยเฉพาะสำหรับโรงเรียนสิริธรรมวิทยาอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้น
ค่ะ
คือการดึงผู้ปกครองชุมชน แล้วก็มัสยิดเข้ามามีส่วนร่วม ตรงนี้เขาทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริงได้ครับ มันดูเป็นเรื่องที่ทำยากเหมือนกันนะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นโรงเรียนในชุมชนมุสลิม ความผูกพันระหว่างโรงเรียน ชุมชน แล้วก็มัสยิดเนี่ยค่อนข้างจะแน่นแฟ้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เขาก็นำเอาจุดแข็งตรงนี้แหละค่ะ มาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เลย อย่างเช่น มีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันขึ้นมาเลย ระหว่างโรงเรียนกับตัวแทนจากมัสยิด
ทำอะไรครับคณะกรรมการนี้
ก็เพื่อช่วยกันติดตามดูแลนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเป็นกรณีพิเศษเลยค่ะ อาจจะมีการเยี่ยมบ้านหรือพูดคุยกับผู้ปกครองร่วมกัน
โห เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลย คือไม่ได้ให้โรงเรียนทำงานโดดเดี่ยว
ใช่ค่ะ แล้วเขายังใช้โอกาสในวันศุกร์ซึ่งเป็นวันละหมาดใหญ่ของชาวมุสลิม หรือในช่วงกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ ที่มัสยิดเนี่ยช่วยพูดคุยสอดแทรกเรื่องความสำคัญของการมาเรียน การแสวงหาความรู้ตามหลักการของศาสนาอิสลามไปด้วย
โอ้โห ใช้ช่องทางทางศาสนาช่วยสื่อสารด้วย
ค่ะ เป็นการสร้างความตระหนักจากผู้นำทางศาสนาด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการง่ายๆ อย่างเพื่อนช่วยเพื่อน ให้นักเรียนในโรงเรียนช่วยกันดูแลตักเตือนกันเองเรื่องการมาเรียน
สร้างวัฒนธรรมในกลุ่มเพื่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าการสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านช่องทางต่างๆ ที่สะดวก เช่น กลุ่มไลน์ผู้ปกครองเนี่ยก็ทำอย่างสม่ำเสมอ แจ้งข่าวสารพูดคุยกันตลอด
ฟังดูแล้วมันครบวงจรมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่การป้องกันด้วย อี ดับเบิลยู เอส การสร้างแรงจูงใจเชิงบวก การดูแลใกล้ชิดโดยครูที่ปรึกษา ไปจนถึงการผนึกกำลังกับที่บ้านชุมชนและมัสยิดเลย
ใช่ค่ะ เขาพยายามมองให้รอบด้านที่สุด
แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยเขาวัดผลความสำเร็จกันยังไงครับ ว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยมัน work จริงไหม มันได้ผลหรือเปล่า
เขามีการกำหนดตัวชี้วัดที่ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งในเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพ
ครับ เชิงปริมาณวัดอะไรบ้างครับ
เชิงปริมาณก็ตั้งเป้าเลยค่ะว่า อัตราการขาดเรียนเฉลี่ยโดยรวมของทั้งโรงเรียนเนี่ยต้องลดลงให้ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อภาคเรียน
ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วก็จำนวนนักเรียนที่เคยถูกระบุว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยต้องลดลงอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปีการศึกษานั้นๆ
โห เป้าชัดเจนมาก
ชัดเจนค่ะ
แล้วด้านการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองล่ะครับ วัดผลด้วยไหม
วัดค่ะ เขาตั้งเป้าไว้ว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องมีการเข้าร่วมกิจกรรม หรือมีการสื่อสารกับทางโรงเรียนไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตาม ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ก็คืออยากให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมเยอะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวชี้วัดเชิงคุณภาพที่สำคัญเลยก็คือ ความพึงพอใจของนักเรียน ต่อบรรยากาศการเรียนรู้โดยรวมในโรงเรียน อันนี้ต้องดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจจะวัดจากแบบสอบถามหรือการสัมภาษณ์ก็ได้ค่ะ
ๆ แล้วเขามีการติดตามผลบ่อยแค่ไหนครับว่าเป็นไปตามเป้าไหม
เขาจะมีการสรุปผลแล้วก็รายงานความคืบหน้าต่อฝ่ายบริหารทุกๆ สอง เดือนเลยค่ะ
ทุก สอง เดือน
ใช่ค่ะ เพื่อให้เห็นแนวโน้มได้เร็ว ถ้ามีอะไรที่ไม่เป็นไปตามเป้า หรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็จะได้รีบปรับแผนปรับกลยุทธ์ได้ทันท่วงที
ยอดเยี่ยมเลยครับ ฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยว่า โรงเรียนสิริธรรมวิทยาเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ปลายเหตุว่าทำไมนักเรียนถึงไม่มาเรียน
ค่ะ
แต่เขาพยายามสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ทั้งหมดเลยที่มันเอื้อให้นักเรียนอยากจะมาโรงเรียนด้วยตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการผสมผสานกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แล้วก็ปรับให้เข้ากับบริบทของเขาเอง
ครับ
ทั้งระบบ อี ดับเบิลยู เอส ที่ต้องมีประสิทธิภาพจริง ๆ การสร้างแรงจูงใจเชิงบวกที่ต้องอิงกับหลัก well-being based on Islam อย่างชัดเจน อย่างที่เห็นในระบบ well-being points หรือการดึงมัสยิดเข้ามามีส่วนร่วม
การกระชับความสัมพันธ์ก็สำคัญมาก
สำคัญทุกมิติเลยค่ะ ทั้งครูนักเรียน ผู้ปกครองโรงเรียน แล้วก็ชุมชนโรงเรียน แล้วก็สุดท้ายคือการมีเป้าหมาย มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน มันทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน แล้วก็รู้ว่ากำลังเดินไปทางไหน
ผมว่าข้อคิดสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกแนวทางของสิริธรรมวิทยาในวันนี้เลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนโฟกัส
อืม
จากเดิมที่อาจจะเน้นเรื่องการบังคับใช้กฎระเบียบต่างๆ ให้เด็กมาเรียนเนี่ย ไปสู่การสร้างสภาพแวดล้อมที่มันดีที่มันเกื้อหนุน
ค่ะ สร้างระบบนิเวศที่ดี
ใช่ครับทำให้เด็กรู้สึกเป็นเจ้าของ รู้สึกมีความสุข มีความหมาย แล้วก็เห็นคุณค่าของการมาโรงเรียนด้วยตัวของเขาเอง
ซึ่งไอ้ความรู้สึกเหล่านี้ล่ะค่ะ มันสอดคล้องโดยตรงเลยกับหลักการเรื่องสุขภาวะที่ดีหรือ well-being ในแบบที่โรงเรียนเขาตีความ ผ่านหลักการอิสลาม
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเรียนเก่ง มีผลการเรียนดีเท่านั้น แต่มันต้องมีความสุขทางใจด้วย มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตการเรียนรู้เนี่ยมันมีความหมายมีเป้าหมาย
ครับผม ก่อนจะจบการวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่นๆนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คือจากแนวทางที่ฟังดูดีมากๆ แล้วก็รอบด้านขนาดนี้เนี่ย อะไรอาจจะเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการนำไปปฏิบัติจริง ให้มันเกิดผลอย่างต่อเนื่อง และก็สม่ำเสมอ ในสภาพแวดล้อมของโรงเรียนจริง ๆ ได้บ้างครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ หรืออาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้นะคะว่า ถ้าสมมติว่าโครงการนี้มันประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยในการลดอัตราการขาดเรียนได้ตามเป้าแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลเชิงบวกต่อสุขภาวะหรือ well-being ในด้านอื่น ๆ ของนักเรียน นอกเหนือจากการเข้าเรียนแค่มาโรงเรียนบ่อยขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลดีต่อเรื่องอื่นยังไงได้อีกบ้าง
โอ้ น่าสนใจทั้งสองมุมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความท้าทายในการทำจริง หรือผลกระทบที่กว้างออกไปกว่าแค่การมาเรียน
ค่ะ
ก็หวังว่าการเจาะลึกแนวทางแก้ปัญหาการขาดเรียนของโรงเรียนสิริธรรมวิทยาในวันนี้นะครับ จะให้ทั้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และก็อาจจะจุดประกายไอเดียใหม่ๆ ให้กับท่านผู้ฟัง หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาที่อาจจะกำลังเผชิญกับความท้าทายเรื่องนี้อยู่ ไม่มากก็น้อยนะครับ